สวัสดีครับผมบอสณัฐกิตติ์รับบทเป็นสมชายครับ ก็สมชายในเรื่องนะครับเขาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองครับแล้วก็ชอบอะไรที่มันท้าทาย เป็นคนที่มี passion สูงมากๆครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้แล้วก็เหนือความคาดหมายอยู่เสมอครับผม ก็เขาเป็นบุคคลลึกลับในเรื่องครับที่ผมรับรองได้ว่าเขาโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ย สนุกแน่ครับ
เขาเป็นแวมไพร์ด้วยหรือเปล่า
โอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ครับ
จริงเปล่า หรือเราแสดงว่าเราต้องเป็นแบบตัวละครลับหรือเปล่าที่จะต้องมีแบบไปบทบาททำให้ ดำเนินเรื่องได้สนุกมาก
ใช่ครับยังไง ผมเรียกได้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยก็ว่าได้ครับเขาจะมี 12 EP ใช่ไหมครับเขาน่าจะโผล่มา EP 12 ครับ
ๆนะ
แล้วก็ <laughs> เราเล่นครับเราเล่น
รับ
<laughs> เราเล่นครับ
อันนี้เป็นการร่วมงานกับพี่แชมป์ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือผมเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่แชมป์มา <laughs> อย่างยาวนานครับแล้วพอได้ไป cast ซีรีส์เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากครับแต่ว่าพี่แชมป์คือเป็นคนที่ชิลมากแล้วก็รู้สึก มีความสุขมากๆเวลาทำงานกับพี่เขาครับ
และรู้สึกไงบ้างกับการที่เราได้ทำงานกับคนที่เราแบบว่าปลื้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีมากครับแล้วก็ผมรู้สึกทุกครั้งเวลาที่ผมไปกอง คือเหมือนที่นี่เป็นเหมือนบ้านของผมผมอยากไปทำงานทุกๆวัน <laughs> จริงครับอุ้ยแล้วก็อีกอย่างครับข้าวกองอร่อยมาก
อันนี้การร่วมงานเนี่ยนักแสดงค่อนข้างเยอะแล้วก็นักแสดงใหม่ครึ่งนึงแล้วก็บางคนก็มีบทบาท
อืม
มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยการทำงานยากไหมคะหรือว่าเรามีการแนะนำอะไรกันบ้าง
จริงๆก่อนหน้าเนี้ยผมมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปหลายๆครั้งครับแล้วก็ด้วยความที่ผมกับนักแสดงคนอื่นชอบเล่นบอร์ดเกมมากๆครับแล้วเราก็เลย <laughs> เราก็เลยชวนไปนอกรอบ ซึ่งมันทำให้เวลาเราออกซีนด้วยกันมันทำให้มีความเป็นธรรมชาติมากครับแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ
ก็มีการละลายพฤติกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโอ้และอย่างนี้ในกองมีตัวป่วนบ้างไหมเอ่ย
ใช่ใช่ครับ โอ้โห ก็ต้องคุณพี่เชนนั่นแหละครับ คือเขาเป็นคนขี้แกล้งครับ ใช่เขาเป็นคนขี้แกล้งแล้วเขาก็จะเดินมาแล้วก็หาพวก <coughs> เขาจะเดินมาแล้วก็
แล้วอย่างนี้เวลาเข้าซีนเขาเหมือนแบบแกล้งเราให้มีหลุดหรืออะไรบ้างไหม
อ๋ออ๋อไม่มีครับคือตอนทำงานก็คือพี่เขาเป็นคนจริงจังมากครับ มีแค่ตอนพักเบรกอะไรเงี้ย
แต่ก็ตอนนี้ก็คือมี teaser ออกมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูบ้างหรือยัง
อ๋อใช่ครับ จริงๆ trailer ออกมา10 โมงเช้าวันนี้นะครับ
แล้วเราได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบชอบอะไรเป็นพิเศษ
ชอบทุกอย่างเลยครับเพราะว่า <laughs> เหมือนด้วยความที่เราเป็นแฟนคลับพี่แชมป์ด้วย ใช่ครับก็ยังไงก็อุ๊ยอย่าลืมไปดูนะครับทุกคน trailer ออกมาวันนี้แล้วนะครับ
อันนี้พูดถึงแฟนคลับพี่แชมป์เราชื่นชอบอะไรในผลงานของพี่แชมป์เป็นพิเศษ
อืม ผมว่าพี่แชมป์จะมีความ จะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ครับ แล้วก็ สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยครับ แบบดูเพื่อคลายเครียดด้วย แล้วก็มีความแบบโรแมนติก แต่ก็ ขำๆได้ครับ ใช่
แล้วทีนี้การบทสมชายเนี่ยเนอะเราคาดหวังว่าแบบเรา คนดูจะได้รับอะไรจากเราแล้วเราคาดหวังกับบทนี้ยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ในตัวละครสมชายใช่ไหมครับผมหวังว่าตัวละครเนี้ยจะทำให้ทุกคนเห็นว่า คือเขาเป็นคนที่มี passion สูงมากเนี่ยครับแต่ว่าเขาก็จะมีตัวแปรบางตัวแปรจุดหนึ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบนั้น แล้วก็ มันจะพลิกอีกทีนึงครับเพราะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเลยครับรับรองว่าตัวนี้คือ จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดด้วยครับ
นี้เราจะติดตามแล้วก็ช่องทางไหนได้บ้างเวลาไหนวันไหนตอนเมื่อไหร่
ก็ยังไงนะครับซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ on EP แรกตอน เวลา 22:45 ทางช่อง 3 นี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง VTV นะครับ
แล้วเราจะติดตามน้องแชมป์ได้ที่ไหนบ้างคะฝากช่องทางติดตามของน้องแชมป์หน่อย IG
สำหรับ IG ของผมนะครับก็ bbosssamusi นะครับ bbosssamusi นะครับ ส่วน <laughs> ผมครับ ส่วนสำหรับติดตามข่าวสารนะครับ ก็จะเป็นFeelgoodBangkok นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.